อ่ะกลับมาใหม่แล้วค่ะกลับมาสามรอบแล้ว
สัญญาณสัญญา
หวานต้องกลับขอประทานโทษทุกคนด้วยนะคะอ่ะป้าบีกลับขอประทานโทษยกมือไว้หน่อยใช่ค่ะขอประทานโทษด้วยนะคะเพราะว่า
แขกห้าทาทุกท่านด้วยนะ
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเราใช้ซิมของเขาแล้วเราใช้ Wi-Fi เราใช้สัญญาณทุกสัญญาณเท่าที่เราจะมีแล้วอะค่ะอ่ะแต่เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราคุยกับน้องพีพีต่อเลยละกันอ่ะ น้องพีพีสรุปว่าวันนี้เนี่ยจะยังไงคะ
วันนี้ วันนี้เหรอครับ วันนี้เราก็จะไป เราไปไหนกันนะ
ไปถ่ายโปรเจกต์พิเศษ
ถ่ายงานถ่ายงาน
อ๋อเออใช่ลืม ครับผมวันนี้ก็จะไป <laughs> จะอยู่บนรถแล้วด้วยนะ
รอด้วย
ไม่รู้ไปไหน
มันหนาวอะ
อะไร
คนดูตอนนี้มีเพียงแค่เจ็ดคนเท่านั้นแหละคะเนี่ย
ไม่ค่ะ ไม่ไม่กันขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานเมื่อเราถึงปุ๊บอะพวกเราก็ร่างสลาย
มีกำลังจะเปิด
ร่างสลายสุดๆ เพราะว่าแบบ
ที่ไหนไปซื้อ
ใช
เหมือนแบบเราเหนื่อยกันมาก
่
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราถึงเราไม่ทำอะไรนะ เราก็แบบไปเดินเก็บนู่นเก็บนี่ไปดูแบบ
ใช่
scout location อะไรกันด้วย
ถูกต้องค่ะแล้วก็วันนี้เราก็จะเริ่มดำเนินการถ่ายโปรเจกต์พิเศษกันเราจะถ่ายด้วยกันสองวันก็คือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าถ้ามีเวลาว่างๆแบบนี้อย่างน้องพีพีก็บอกเออมาไลฟ์กันดีกว่าเราก็จะมาไลฟ์นะคะเราอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้บอกมีอะไรนะลง agenda ที่แน่นอน
แบบว่าลง agenda แน่นอนอะไรอย่างงี้แต่ว่าแบบเพราะว่าจริงๆอ่ะคือเหมือนเหมือน
ใช่
ลอย
จริง ๆ เรามาเราก็ยุ่งกันมากเนาะหมายความว่าแบบเรา
ถูกค่ะ
ทำงานแข่งกับเวลาด้วย
ใช่ หลายๆอย่างครับผมก็
ใช่ค่ะก็
ก็ถ้าเราสะดวกตอนไหนแบบว่าว่างๆปุ๊บเราก็จะพยายามไลฟ์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็เจอทุกคุยกับทุกคน
มันมันต้องทำยังไงนะมันกดอะไรนะคะที่มันกระเด้งเขาเรียกว่าอะไร
โนติ
อ๋อกด noti
ก็ตั้ง noti กันไว้เลยทุกคนนะครับผม
เอาไปแชร์
แล้วพอพอเราเริ่มกดไลฟ์มันก็จะกระเด้งแจ้งเตือนถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อันนั้นก็อาจจะแบบได้คุยกันอ่ะอ่านคอมเมนต์นิดนึงไหมคะน้องพี่พี
คอมเมนต์ก็บอกว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงทุกคนเหมือนกันครับผม
คิดถึงน้องพี่พีคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยุ่งยุ่งกันเหมือนกัน
อยากให้รอดูอ่านเมื่อเช้าเราไลฟ์กันถึงตอนที่ว่า ครั้งนี้เรามาทำอะไรกันบ้างนะคะ
ครั้งนี้เราจะมา ทำเป็นถ่ายโฆษณานะครับผมหนึ่งตัว แล้วก็เป็นโปรเจกต์พิเศษของทาง L'Officiel นะครับ ก็รอติดตามกันว่าจะเป็นโปรเจกต์ยังไง ออกมาในรูปแบบไหนด้วย แล้วก็ไปเอ่อ Paris Fashion Week นะครับผมทั้งสี่แบรนด์เหมือนที่พี่พูดไปตอนต้นนะครับ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เออแบรนด์เหล่านี้ก็คือเราต้องได้รับการ confirm ก่อนเนอะเราถึงจะประกาศในส่วนของ agenda ได้อะไรอย่าง
ใช่เพราะ
ใช่
เงี้ย
บางแบรนด์คือเพิ่ง
ครับผม
confirm แบบ
ใช
เมื่
่
วันบินมาถึงก่อนบินอะไรอย่างงี้
อตอนก่อนมา อะไรอย่างงี้ใช่
ใช่ค่ะ
confirm อยู่ตอนอยู่บนเครื่องก็มีเนาะ
ใช่อาจจะล่าช้านิดนึงต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ
อย่าเพิ่งด่ากันเลยนะคะ พอ confirm แล้วเราก็รีบให้ให้ให้ทางทีมไทยอ่ะ
รีบลงเลยแล้วที่สำคัญนะทุกคนเห็นนะครับมันจะเป็นรูปรูปเขาเรียกว่ารูปอะไรนะ
ทำ hard work เลย
โปรไฟล์
รูปโปรไฟล์อันใหม่ที่น้องพี่พีไปถ่ายมาด้วยซึ่งน่ารักมากสุดๆใช่
ตัวมาไม่ใช่
ดีสุดๆเลย อ่ะโฆษณาตัวนี้ใบ้หน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นอะไร
เกี่ยวกับมือ
หุยอะไรคะ
อะไรอะเกี่ยวกับมือ
ยาทาเล็บ
ถุงมือ
โฆษณาถุงมือ
ถุงมือล้างจาน
เกี่ยวกับมือเกี่ยวกับแบบว่า
เครื่องตัดนิ้ว
ตัดเล็บ
<laughs> ไม่ใช่ก็แบบว่า เป็นอะไรเกี่ยวกับมือก็อยากให้ไปเดากันเออยังบอก
อยากให้
มันมีไม่เยอะหรอกค่ะ
ไม่ได้คือถ้าพูดใช่มันมีไม่กี่อย่างเลย
เออ
ใช่ถูกต้อง
เกี่ยวกับนิ้วเกี่ยวกับมืออะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ของทางโปรเจกต์พิเศษกับทาง L'Officiel เนี่ยพี่บอกเลยว่าน่า
อืม
เราเราต้องใช้เวลาถ่ายทั้งหมดสามวัน
ติด เกินด้วยที่จริงอ่ะ
อืม
สี่วันอ่ะสามสี่วันครับผม
ใช่ จาก schedule ที่เราเตรียมเอาไว้เนาะ
เป็นโปรเจกต์เพื่อแฟน
ครับผม
เพื่ออะไรนะคะป้าบี
ๆเพื่อแฟน
ใช่ค่ะ
เพื่อแฟนแฟน
เพื่ออะไรนะคะพี่เพลิร์น
ๆแฟนๆของน้องพีพี
เพื่อแฟน
เพื่ออะไรนะคะพี่ฤทธิ์
แต่ดีนะพี่ไม่มีแฟนเฮ้ย
ๆเพื่อลิสดีกว่า
เอ้า <laughs> ฉีกอ่ะ
หนาวไหมเขาถามว่าหนาวไหมคะ
ก็ที่ถ้าฝนตกก็จะเย็นๆครับผมแต่ก็หนาวอยู่เหมือนกันนะครับ
ไม่หนาวเลยค่ะ เมื่อวาน
สั่น
อยู่ด้วยกันปะวะเนี่ย
น้องเพิร์นใส่กระโปรงสั้นมาก
อืม
เดี๋ยวเราจะมีรูปค่อยวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอลงรูปนะคะ นิดนึงเพราะในถ่ายไปแล้วเมื่อกี้เลย
หูสั่น
รอนิดนึง
เดี๋ยววันนี้จะลงรูปใช่ครับผม
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยได้วันเร็วมาก
เห็นไหมเห็นไหมคะ
เป็นการส่งรูปกันตอนนี้
เห็นไหม
โอ้
เลย
คะว่าเราอะทำงานตลอดเวลา
my god
เราไลฟ์อยู่
ในขณะที่เราไลฟ์เราก็ต้องทำงานทุกอย่างไปด้วย
เออ สู้สุดระหว่างนี้
ชีวิตมันสู้กลับค่ะน้องพี่พี
ชีวิตสู้กับกับพีมาก
จริงด้วย
อ้อเบรกแรงมาก
อ๋อเขารู้
สองสี่แปดห้าห้าห้า
หน้าแทบคว่ำ
เออถูกต้องค่ะแบบมีอันเดียว
ไม่อันนี้เมื่อกี้พี่หวานแค่
อ่านอ่านนิดนึงไหมพี่พีลงรูปได้
พี่โอพี่โอ
ลงค่ะ เดี๋ยวกำลังเนี่ยกำลังช่างภาพกำลังถ่ายรูปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลงนะครับผมใจเย็นๆ
ใจเย็นๆนะฮะ
อุ้ยเขาอ่านชื่อเพลงพี่กิ้นมาแล้ว เธอเราไม่ต้องคุยกัน
รู้ได้ไงชื่อเพลงเขาทักหรือเปล่าเขาทักว่า
เราไม่คุยกับเธอแล้ว
เราไม่คุยกับเธอแล้วเลย
เราไม่คุยกับเธอแล้ว
<laughs> น้องพี่พี
บอกเธอเรามีเรื่องต้องคุยกันเราไม่คุยกับเธอแล้ว
อ๋อเขาบอกกระตุกเขาบอกว่ากระตุกอ่า
อ๋อจะทำเพลง
เราทำดีที่สุดครับผม
เออช่วยเออส่งคนไปที่นาซาด้วยนะ
ยิงสัญญาณดาวเทียมลงมา
เออเพื่อให้สัญญาณเราแบบไม่กระตุก
วันนี้ถ้าไปเดี๋ยววันนี้ตอนอ๋อมันกี่โมงนั้นประเทศไทยอะบ่ายหวานจะบอกว่า
ที่นี่น่าจะที่ไทยน่าจะสี่
อุ๊ยประเทศไทยสี่โมงครึ่ง
เพราะหวานตอนแรกหวานจะพูดว่าเดี๋ยวบ่ายๆจะ
โอ้สี่โมงเย็นแล้วเหรอครับ
เย็นแล้ว
ไลฟ์อีกเอ้า
สี่โมงครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนถึง location เขาจะให้ไลฟ์อีกหนึ่งครั้งกับโปรเจกต์พิเศษนี้นะคะรอติดตามเนาะ
ครับผม แต่เดี๋ยวเนี่ยอีกแป๊บแป๊บเราก็ต้องไปกันแล้วเพราะจะใกล้ถึงแบบว่า location ที่เราจะไปถ่ายกันแล้ว
ใช่ เป็นกำลังใจให้น้องพีพีนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
say hi คุณพ่อคุณแม่ไหมเปิดดูอยู่
คุณพ่อคุณแม่ยังเรายังไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่มา
เพราะเมื่อวานเราก็เดินกันหาของกัน
โหแต่เมื่อวานคือแบบเหนื่อยมากเลยเนาะ
เล่าสิคะว่าแบบการเดินทางจนถึงเมื่อวานเนี้ย
คือลงมาปุ๊บไม่ใช่ว่าเราแบบว่าโอเคนอนเลยอะไรอย่างงี้นะลงมาเราก็ทำงานเลยหมายความว่า
อาบน้ำแล้วเราก็รีบออก
ใช่
ใช
เลย
อาบน้ำเราก็รีบออกมาทำงานกัน
่
เมื่อวาน burn ไปหลายแบบ
เลยครับ
พันแคลอรี่มาก
สี่พันกว่าแคล
แต่น้องแต่
โอ้โห
แต่น้องเพลินแต่น้องเพลินก็กินกลับเข้าไปสองเท่าเลย
ไก่ดำซึ่งเมื่อวานก็เป็นวันเกิดป้าบีด้วยอ่ะลืมเลย Happy Birthday ค่ะป้าบ
มันเลยีแล้วมันอ๋อขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร เออ ป้าบีก็นะ ตื่นเต้นแล้ว รอชมกันนะคะ เดี๋ยวเว็บอ้าวจะบ่ายๆแล้ว คืออะไรอะค่ำๆหรอ
ฮะเรียบร้อย่มา
คำๆเย็นๆ
บ่ายของที่ปารีสก็ประมาณ
อุ้ยหล่ออ่ะ
ถ้าสมมติบ่ายโมงก็ต้อง
เฉียบขาด
ทุ่มหนึ่งเหรอ
ห้าชั่วโมงหกโมงเย็น
อุ้ยรูปดีมากเลยค่ะ
รูปที่น้องพี่พีจะลงดีมากอย่าอย่าเพิ่ง
แทบแทบจะไม่ต้องแต่งเลย
ชม
สวย
ที
โอ
มาก
่
้
ถ้าบ่ายบ่ายที่ปารีสก็จะหัวค่ำที่ไทยอะค่ะ
หกโมงทุ่มหนึ่ง
ที่ไทยที่ที่ที่ไทยเร็วกว่าปารีสห้าชั่วโมง ห้าใช่ไหมห้า
ใช่ใช่
เร็วกว่า
อ่ะ งั้นฝากติดตามด้วยนะกันนะคะอ่านน้องพี่พีส่งท้ายนิดนึงค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับผม ถ้าสมมุติเราจะมาไลฟ์กันยังไงก็กด noti ในเพจ L'Officiel Thailand ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็
อันนี้อวดได้เหรอ ได้ไหม
รอรอติดตามกันว่าแต่ละโชว์ที่จะไปดูจะเป็นลุคไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม
ให้น้องพี่ดูก่อน
แล้วก็ฝากติดตามโปรเจกต์พิเศษกับทาง L'Officiel ด้วยนะครับ
โอเคไหม
เดี๋ยวไปกันก่อนเพราะว่านี่จะถึงแล้ว เดี๋ยวต้องรีบไปแล้ว
นี่นี่นี่มีอวดนิด
ให้ดูไหม
เขาอยากจะให้อวดนิดนึงน้องพี่พีโอเคไหมคะรูป
นึงก่อนไปได้ไหมได้ไหม
หรือจะเก็บไว้ให้เขาดู
นี้
รูปนี้เหรอ
ในนั้น
รูปนี้ก็น่ารัก
เอ้ย
อ่ะสักหนึ่ง
เขาเห็นแล้วเนี่ย
กี้
โอ้ย
รูปนี้แบลแบล
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ
เจอกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่ค่ะ